รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
ฮาตาริ เย็นทุกไซส์ กว้างแค่ไหนก็ฟิน
เฮ้ย คุณผู้ชมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอหายใจก่อน ฮึบ เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแหมจอยไม่ได้มาออกกำลังกายให้คุณผู้ชมดูนะคะแต่ว่าวันนี้จอยพาคุณผู้ชมกับทุกๆคนในร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะมาดูอาชีพที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะคะเขาแบบว่าเป็นแบบทีมสอนแอคชั่นในหนังในภาพยนตร์ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าเรื่องราวแบบอย่างเงี้ยคือผู้หญิงผู้ชายคนตัวใหญ่ตัวเล็กอะสามารถที่จะแบบว่ามาฝึกได้เลยนะคะถ้าเกิดคุณต้องแสดงหนังแสดงละครแล้วมันต้องมีฉากแอคชั่น วันนี้จอยจะพาคุณผู้ชมมาทัวร์กันค่ะกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะและข้างหลังค่ะเขากำลัง นี่แค่ warm นะ warm เหงื่อขนาดนี้ยังไม่ได้ถึงแบบว่าฝึกจริงแบบมีท่าทางจริงๆอะนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเอ๊ะมันน่าสนใจยังไงกับ Panna-stunt ทีมค่ะเดี๋ยวจะมีครูตองนะคะมาพูดคุยกับจอยค่ะเดี๋ยวไปหาครูตองกันค่ะ มาเลยค่ะสวัสดีค่ะครูตองค่ะแหมเดี๋ยวให้ครูตองแนะนำกับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมตองกฤษณะราชพนานะครับเป็นเจ้าของทีม Panna-stunt ครับผม
ค่ะทีม Panna-stunt แปลว่าจริงๆแล้วก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสตันอย่างเดียว
ครับ ก็จริงๆแล้วทีมเราดูในเรื่องของการออกแบบดีไซน์แอคชั่นด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมการถ่ายหน้าเซตอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงการฝึกซ้อมนักแสดงฝึกซ้อมน้องๆหรือ
ค่ะ
ช่วงหลังก็จะมีการเปิดสอนสำหรับคนบุคคลทั่วไปที่สนใจว่าอยากจะมาลองทักษะแอคชั่นดูลองเป็นนักแสดงแอคชั่นดูดูว่าเขาจะอยากเข้าวงการหรืออยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดสอนให้กับบุคคลทั่วไปด้วยครับ
อืมค่ะจริงในหัวใจเนี่ยคือได้ยินแบบคุ้นมากเหมือนชื่อพันนา
ครับ
คือชื่อของคุณพ่อเหมือนอาจารย์พันนาได้ยินมาตลอดครูพันนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นคือครูพันนาก็เป็นคนที่แบบว่าคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับชื่อ Panna-stunt ก็มาจากชื่อพ่อนั่นแหละครับ
อืมค่ะ
ก็เขาก่อตั้งมากับหนังเรื่องแรกของเขาที่เขาลงทุนทำเองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาก็มีการแบบว่าพัฒนาในเรื่องของคุณภาพทีมพัฒนาในเรื่องของการทำงานจนกระทั่งมีหนังที่พ่อเขาได้ทำได้เปิดตัวเขาเองอะครับก็หนังเรื่ององค์บากภาคแรก
ที่บอกว่าเอ้ยเราจะได้ยินเสมอว่าเป็นครูของแบบพนมนะนู่นนี่นั่นค่ะทำให้มีชื่อเสียง
ที่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็มีคนรู้จักเรื่อยๆมาแปลว่าถ้าสมมติว่ามีคนที่กำลังทำหนัง
ครับผม อืมครับ
ถ้ามีคิวบู๊ต่างๆส่วนมากก็จะมาที่นี่นี่แหละไม่ใช่แค่คือการฝึกซ้อมเท่านั้นแต่ว่าเป็นการออกแบบท่าทางให้ดูสวยงามด้วย
ครับ ก็เราจะช่วยในเรื่องการออกแบบแล้วก็อย่างมันก็จะมีหลายแบบครับเวลามาบางทีเขาอยากให้มาเสริมทักษะของนักแสดงหรือว่าอยากจะให้มารับผิดชอบในเรื่องของการทำงานแอคชั่นของเรื่องนั้นๆเลยของซีรีส์เรื่องนั้นเลยหรือของหนังเรื่องนั้นเลยก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแปลว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าสนใจเข้ามาเนี่ยต้องมีอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นในเชิงของการทำหนังหรือการทำซีรีส์อย่างเงี้ยครับก็จะต้องมีเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีการไปประชุมกับทีมผู้กำกับอะไรเงี้ยครับก่อนว่าเขาต้องการแอคชั่นแบบไหนทิศทางของแอคชั่นเป็นยังไงสไตล์ของแอคชั่นเป็นไงเพื่อที่จะเอาสิ่งนั้นนะครับมาออกแบบให้เป็นแอคชั่นที่เหมาะสมกับซีรีส์เรื่องนั้น
เขาอยากได้อะไร แปลว่าแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันเลยไม่มีกันซ้ำ
ไม่เหมือนกันเลย ครับ
มีร้อยเรื่องก็ร้อยแบบเลยอะ
ก็แล้วแต่ความต้องการของผู้กำกับใช่และ
โอ้โห บางทีก็ยากเหมือนกันนะ
ผู้จัดใช่ครับ
ค่ะย้อนไปถามหน่อยค่ะอย่างครูตองเงี้ยทำไมครูตองอยู่ๆถึงแบบสนใจที่จะทำ
ครับ เราอยู่กับกองถ่ายตลอดด้วยแหละครับเวลาพ่อเขาไปออกกองเนี้ย
ตั้งแต่เด็กเหรอคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ผมก็อยู่ในฟิล์มตั้งแต่เป็นแบบเบาะเลยนะเป็นลูกของชาวบ้านอะไรบ้างใช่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 ครับ
ของชาวบ้านนางเอกอะไรบ้างล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ซึมซับด้วยเพราะเราอยู่กองถ่ายตลอดเราเห็นพี่เขาเล่นกันแล้วเราเป็นเด็กผู้ชายก็เห็นเล่นเขาเล่นต่อสู้กันอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเอ๊ะมันน่าสนุกเราก็เลยอยากลองทำด้วยก็จนมาถึงทุกวันนี้นะครับใช่
อืม เออ แปลว่าในกองเนี่ยมันสนุกแล้วมันก็หล่อหลอมให้เราแบบรู้สึกว่ามันคือชีวิตของเราหรือว่า
ใช่ ใช่จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยครับ พ่อผมเขาทำหนังสายเนาะตาม
เขาไปตามต่างจังหวัด
ใช่ใช่ครับเพราะว่าพ่อผมมาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วซึ่งเขาทำหนังสายก็ทำหนังสายเฉพาะสายอีสานมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบจริงๆบางทีเขาก็มาถ่ายข้างบ้านเราหรือบางทีก็ไปถ่ายบ้านลุงบางทีก็มาถ่ายบ้านคนนั้นคนนี้ใช่เราก็ความเคยชินเราก็สามารถวิ่งเล่นอยู่ในกองถ่ายได้เลยแล้วคนที่ทำงานอยู่ในกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นตากล้องเป็นอะไรก็เป็นญาติญาติกันทั้งหมดก็เลยสามารถช่วยกันดูแลได้ตอนเด็กๆนะครับแต่พอโตขึ้นมาประถมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีไปช่วยเขาบ้างไปช่วยถือไฟบ้างไปช่วยยกขากล้องบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเราก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกเราไม่ได้รู้เรื่องหรอกแต่ว่าใช่เขาพาทำใช่ใช่
อ๋อ ใกล้ๆใกล้ๆเออค่ะ อ๋อ เออ ตอนเด็ก อืม เอ อ สามารถช่วยได้ สนุกสนุก ค่ะแล้วก็เลยเลือกที่จะเรียนด้านนี้ไหมคะ
ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยผมเรียนคณะวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ตอนแรกเราจะเรียนภาพยนตร์แต่พ่อบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียนเดี๋ยวมาเรียนกับพ่อ
อืมเออใช่
ไปหาอันอื่นใช่ไปหาอันอื่นที่ใกล้เคียงแล้วเอาสิ่งอื่นอะมาบวกกันดีกว่าอะไรเงี้ย
มันเป็นประสบการณ์มากกว่าเนอะ อืมเริ่มที่จะทำงาน กับคุณพ่อจริงๆจังๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ตอนมัธยมเลยครับเป็น stunt ตั้งแต่มัธยมครับใช่ครับมสามมสี่
เนอะคะ แล้วคนที่สอนก็คือคุณพ่อ
ตอนที่ซ้อมไม่ได้เรียนกับพ่อโดยตรงแต่ว่ามันจะเป็นหลักสูตรที่พ่อออกแบบเพราะว่าที่ทีมผมเวลาเขามีโปรเจกต์หรือว่าเขาจะซ้อมแล้วก็ปั้นนักแสดงใหม่ไอ้ปั้น
อืม
stunt เขาจะมีตารางสอนที่ถูกออกแบบมาเพื่อปั้น
อืม
stunt โดย
ก็คือมีทั้งแบบว่าระบบที่จะสอนสตันกันเองกับระบบที่จะสอนนักเรียน
ใช่ ใช่ครับ
ที่มาเรียนแต่
มันจะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันเพราะว่าถ้าเป็นแบบเหมือนเราสอนน้องๆดาราอย่างเงี้ยหรือว่าสอนบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยบางทีเขาต้องการทักษะในระดับหนึ่งเพื่อที่เขาจะไปต่อยอดทางด้านการแสดงแต่ว่าถ้าเราสอน
เออใช่ใช่ อืมอืม
stunt เนี่ย stunt มันต้องมี skill หลายอย่างค่อนข้างรอบตัวที่เราจะไป
อ๋อ
support หนังหรือละครหรือนักแสดงอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า คือจริงๆแล้วคุณผู้ชมคะบอกอย่างนี้ไม่ใช่เป็นโรงเรียนแค่สอนนักเรียนที่เป็นแบบไม่รู้อะไรเลยนะแต่ก็เป็นโรงเรียนมาสอนสำหรับคนที่อยากเป็นสตันด้วยแต่หลักสูตรของแต่ละอันอาจจะแบบไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ไม่เหมือนกัน
ฉันไม่ได้ทำหนังไม่ได้ทำซีรีส์ไม่ได้ทำละครไม่ได้ทำอะไรอยากจะเป็นสตันก็มาเรียนได้
ได้ได้
เช่นเดียวกัน
ได้ครับจริงๆเรามีเรื่อยๆเลยครับน้องๆที่เขาสนใจอยากจะมาเป็นนักแสดง
ว่าอย่างเงี้ย อ๋อเหรอคะ
stunt อะไรเงี้ยครับก็เข้ามาติดต่อเข้ามาซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าอยากเป็นจริงๆอ่ะคุณมีความตั้งใจเข้ามาก็พอ
อ๋อ จริงเหรอคะเอาแค่ใจมาพอนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะแบบร่างกายดีคุณจะแบบ
แต่ต่อยไม่เป็นก็ได้เหรอ
ได้ครับเพราะว่ามันจะมาถูกฝึกใหม่หมดแม้กระทั่งถ้าคุณหรือคุณเก่งมาแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณมาไม่สม่ำเสมออะมันก็ไม่ได้อะไรสิ่งที่อยากได้มากที่สุดถ้าคุณจะมาเป็น
อืม
stunt คุณต้องมีความตั้งใจสตันแมนมันก็เหมือนนักกีฬาถ้าคุณแบบไม่ทำมันอย่างสม่ำเสมอคุณจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองได้
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะกับว่าจริงๆทำงานกับคนเนาะปัญหาอุปสรรคน่าจะค่อนข้างเยอะคนก็หลากหลายมีตั้งแต่ดารารุ่นแบบใหญ่ๆแบบมีชื่อเสียง
ครับ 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 ครับผม
ถึงจนถึงแบบนักแสดงใหม่ที่ไม่มีความรู้อะไรแนวนี้เลย
ครับ ครับ
มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ก็แตกต่างกันไปใช่ครับ
ต้อง ใช้ความอดทนเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับครูตองต่อค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
มาถึงในช่วงนี้ค่ะ ครูตองค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วการเปิดหลักสูตรหรือเปิดสอนด้วยหรือไปสอนในกองถ่ายด้วยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนเนาะเพราะว่าเราต้องดิวตรงกับคนน่ะ
อืม แล้วแต่งานด้วยครับเพราะว่าบางทีบางงานถ้านักแสดงเขาเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีมากอะไรเงี้ย
อ๋อแปลว่าถ้าสมมติว่านักแสดงเก่งที่แบบมีทักษะในเรื่องของการต่อสู้อยู่แล้วจะดี
ใช่ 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 ก็จะช่วยได้เยอะใช่แต่ว่าอื่นๆใดๆอะครับมันอยู่ที่ตอนซ้อมมากกว่าถ้าแบบเขามาซ้อมเขาเข้าใจ
จะช่วยได้เยอะ
ในบทกับวิธีการเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายเพราะว่ายังไงก่อนถ่ายเงี้ยอย่างเวลาผมทำงานผมจะมีเปิดวันเวิร์กช็อปเพื่อให้นักแสดงให้ดาราอย่างเงี้ยเข้ามาซ้อมกันแล้วก็เขาจะรู้เลยว่าเขาต้องเล่นอะไรหน้าเซตหน้ากองอย่างแอคชั่นเนี่ยปัญหาหลักๆมันคือเรื่องความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่าฮะ ความไม่พร้อมของร่างกาย
ใช่ความเหนื่อยต่างๆแล้วก็เรื่องความแบบว่าพอแอคชั่นมันต้องมีต่อสู้กันมีถีบกันมีต่อยกันใช่ไหมครับ
ผิดคิวไหมคะปัญหาน่าจะแบบว่าเอ้ยมีผิดคิวนู่นนี่นั่น
อ่า ผิดคิวมันมีบ้างอยู่แล้วครับมันมีบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดาถ้าแบบว่าคนที่ไม่เคยได้เล่นหรือไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของการจำคิวเรื่องการเล่น
อ้าวเหรอคะ
acting เนี่ยครับมันจะเล่นยากแต่ถ้ามีผ่านการซ้อมมาผ่านการเวิร์กช็อปมามันก็จะทำให้ง่ายขึ้นหน้าเซต
มันเลยจำเป็นที่จะต้องซ้อม
ใช่ครับ
เราสอนแม้กระทั่งถึงในเรื่องของการแสดงสีหน้านู่นนี่นั่นด้วยเลยปะคะ
ใช่ครับเพราะว่าการเล่นแอคชั่นนะมันเราไม่ได้ต่อยจริงมันมีการโดนครับแต่มันมีเทคนิคที่จะทำให้ดูโดนแล้วก็ดูแรงแต่ว่าไม่
แต่ ไม่โดนตัว
ได้ใช้แรง100% แต่ว่าไม่ได้กระแทกให้มันเป็นเหมือนเราต่อยกันจริงๆอะไรเงี้ยฉะนั้นมันคือการแสดง
อ๋อ
ครับมันคือการแสดงการต่อสู้เท่านั้นเองยังไงก็ต้องเล่น acting มันคือ acting ของแอคชั่นอีกทีนึงที่ต้องมาสอนกัน
แต่ละซีนแต่ละซีนมันใช้เวลานานไหมคะ
ไม่เหมือนกันเลยครับ
ไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอย่างเตะต่อยบางทีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้นานมาก
อ่ะเตะต่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าเตะต่อยธรรมดาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นานมากแต่พอถ้ามีเรื่องอาวุธขึ้นมาแล้วมันก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปถ้ายังเป็นมีดเป็นดาบอยู่เพราะว่าความอันตรายมันเพิ่มขึ้นการ
แบบ มีด
control การเล่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นใช่
ระวังมากขึ้น
หรือว่ามีคิวที่ดีถูกดีไซน์พิเศษก็จะเป็นการทำงานที่อีกแบบหนึ่งที่มันอาจจะใช้เวลานานขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแล้วแหละมาเป็นครูด้วย
ก็ยัง ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นครูแค่สอนที่นี่นะแต่เป็นครูไปสอนในมหาวิทยาลัยด้วยแตกยอดออกไปอีกค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ไปสอนมหาวิทยาลัยอะไรยังไงบ้างคะ
ทางมหาลัยเขาติดต่อมาแหละครับเพราะว่าเขาอยากให้นักศึกษาเขาได้เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านภาพยนตร์ที่มันไม่ได้มีสอนในมหาลัยและซึ่งแอคชั่นมันก็เป็นหนึ่งศาสตร์ที่มันไม่ได้ถูกสอนในมหาลัย
เออใช่ไหม
เราก็เลยได้มีโอกาสไปสอนน้องๆว่าแบบเอ้ยวิธีการทำงานแอคชั่นขบวนการด้าน
ค่ะ
production ด้านผู้กำกับผู้ช่วยตากล้องอะไรต่างๆนานาตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ด้านของนักแสดงจะเป็นสองแบบที่ผมจะไปสอน ที่
ก็คือพี่ก็จะบอกว่ามุมเนี้ยมันจะช่วยบังได้
ใช่หรือเทคนิคการตัดต่อเทคนิคการเตรียมงานต้องได้ไปทำงานกับแผนกอะไรบ้างเช่นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยต้องเจออะไรกับการทำงานแอคชั่น
อ่า อ่า ตอนแรกตอนที่ใจเข้ามานึกว่าครูตองแบบเอ้ยสอนเกี่ยวกับแค่เรื่องอะออกแบบท่าทางเท่านั้นแต่จริงๆมันต้องลง
อืม
detail ในทุกๆอย่างเพื่อให้ออกมาแล้วมันดูสมจริงมากที่สุดโควิดที่ผ่านมาได้รับปัญหากระทบอะไรบ้าง
ครับ ใช่ รอบแรกนี้หนักเลยรอบแรกผมปิดไปเกือบปีไม่ได้ออก
สอนไม่ได้อะเนาะมาเรียนก็ไม่ได้
สอนด้วยแล้วก็ออกกองด้วยไม่ได้เลยเพราะว่าพอเป็นแรกๆครับเขางดออกกองเลยอยู่
อ๋อ วิธีการแก้ไขปัญหาของครูตองทำไงคะ
ตอนนั้นที่ช่วงเขาล็อกดาวน์หนักๆครับเราก็ไม่
ค่ะเหรอคะ
ได้ทำอะไรเลยแต่พอเขาเริ่มคลายล็อกก็เริ่มกลับมาซ้อมกันเริ่มมีละครเริ่มรับนักเรียนแล้วก็มีสอนดาราอะไรเงี้ยเริ่มค่อยๆค่อยๆกลับมาเรื่อยใช่
อืม อืมค่อยๆกลับมาซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ก็กลับมาแบบเต็มรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นก็คือสนใจก็คือยังติดต่อมาได้เลยตลอดเวลาในทุก
ใช่ใช่ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
รูปแบบทั้งในเรื่องของการเตะต่อยเฉยๆการใช้อาวุธก็ได้หมดสอนหมดเลย
ใช่ครับ ได้ ได้ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยดีกว่าค่ะว่า ทาง Panna-stunt ทีมเนี่ยมีโปรเจกต์อะไรบ้าง
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าจะมาเรียนนอกจากที่จะต้องแบบ เตรียมบท
อืม
นะคะต่างๆในซีรีส์หรือว่าในภาพยนตร์แล้วจะต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่แพงหรือเปล่าคะ มันต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะหรือว่าแบบพอคิดถึงคิวบูอุ๊ยต้องแพงแน่เลย
ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะกับครูตองค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ฮาตาริเย็นทุกไซส์ กว้างแค่ไหนก็ฟิน
ช่วงนี้นะคะแอบถามเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจบ้างอะ
ครับ
สำหรับการเป็นแบบ stunt team เนี้ยค่ะ
ครับ
คือแบบ รายได้ค่อนข้างดีเลยหรือเปล่าคะเป็นทีมไม่ได้
ถ้าเป็นทีมก็รายได้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับเพราะว่าเรารับทำทั้งในเรื่องของการ safety ด้วยอะไรเงี้ยสลิงอะไรเงี้ย
อ๋อคือสลิงด้วยเอฟเฟกต์ด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ เอฟเฟกต์เราจะเป็นทีม co กับอีกทีมเอฟเฟกต์โดยตรงอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้ทำ
สมมุติว่ารับมาหนึ่งก้อนก็สามารถไปกระจายเอฟเฟกต์ให้ได้ถ้าเกิดเขาไม่รู้
ใช่ใช่สามารถติดต่อได้
จอยเห็นว่าจริงๆแล้วแบบว่าถ้าต่างชาติหรือว่าทำกับแบบเหมือนฮอลลีวูดหรือว่าแบบต่างชาติเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
อืม ครับ ใช่ ผมว่ามันเรื่องของอย่างของหนังฝรั่งเงี้ยทุนเขาเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็ใช้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างพิเศษ extra มากกว่าปกติอะไรเงี้ยฉะนั้นงบประมาณมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมากปกติอย่างของไทยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษเท่าของต่างประเทศราคาในการทำงานอะไรเงี้ยค่าจ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เท่าของต่างประเทศ
อืม ครูตองคะเห็นครูตองเนี่ยก็สอนมาหลากหลายเลยแหละมีแบบที่อยู่ในใจความประทับใจที่อยู่ในใจไหมว่าเป็นเรื่องอะไร
อ๋อก็ถ้าเป็นเรื่องที่ประทับใจครับจะเป็นเรื่องที่ทำกับพ่อครับชื่อหนังเรื่องเร็วทะลุเร็วอันนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายของพ่อผมแล้วผมก็ได้ทำเป็นแบบผู้ช่วยพ่อด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อันนั้นรู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เราได้ทำงานเต็มที่กับพ่อแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ทำให้เราได้รับทักษะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์ทางด้านแอคชั่นมาเต็มๆเลยครับ
โปรเจกต์ต่อไปล่ะคะมีอะไรที่จะเป็นโปรเจกต์ต่อไป
ตอนนี้ก็มีอยู่โปรเจกต์หนึ่งครับซึ่งผมกับน้องผู้กำกับอีกคนหนึ่งจะร่วมกันกำกับร่วมใช่ครับเป็นโปรเจกต์หนังของตัวเองของทีมเราเลยครับอีกคนหนึ่ง
อ๋อ เหรอคะ เป็นภาพยนตร์
ใช่ครับเป็นภาพยนตร์ใช่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่แบบว่าเหมือนสไตล์ของที่พ่อผมเขาเคยทำเป็นในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นหนังเกี่ยวกับ
โอ้ย นะ อืม
Real Martial Art สไตล์ของพวก action stunt เสี่ยงตายซึ่งก็ไม่ได้มีมานานแล้ว
อุ้ยเหรอ
อะไรแบบนี้
เสียงตายด้วยโอ้ยอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าสนใจก็ติดต่อมาได้
ใช่ครับ ครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Panna-stunt ครับผมหรือว่าเป็น Instagram ก็ชื่อเดียวกันครับ
กับ Panna-stunt ทีมจะไปดูแลท่านเผื่อว่าคุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วเกิดอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยหรือฉันอยากจะมีอาชีพเป็นสตันหรือเปล่าแต่ยังไม่เคยได้ทดลอง
ใช่ อืม ครับ
ก็สามารถมาทดลองได้ก็มาพูดคุยก่อน
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
แล้วก็อาจจะมีเป็นคลาสสั้นๆไว้สำหรับที่จะแบบว่าเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบหรือไม่ชอบในแนวนี้นะคะก็พูดคุยตามที่เพจหรือ
ใช่ ใช่
IG ได้เลยนะคะสุดท้ายเห็นว่าทำแบบหนังภาพยนตร์อะไรด้วยแต่ตอนนี้แบบหนังภาพยนตร์มันช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดีมากอะไรเงี้ยแบบเผื่อฝากสำหรับแบบว่าเอ้ย
ครับ ครับ
คนไทยอยากให้ไปชมภาพยนตร์ไทยสนับสนุน
อ่า ครับ
ของไทยยังไงคะ
ฮะ ก็ ยังไงก็ หนังไทยอะครับทุกเรื่องเขาตั้งใจทำกันมาก็อยากให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆครับไม่ว่าจะเป็นทางในสตรีมมิ่งหรือทาง โรงภาพยนตร์นะครับอย่างน้อยเป็นผลงานของคนไทยก็เราช่วยกันดูครับ
ค่ะก็สร้างชื่อเสียง ให้กับเราถ้าเกิดคนไทยไม่ดูกันเองก่อนนะเนาะ
ครับ
เราก็ไม่มีกำลังใจที่จะไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ
ใช่ ครับผม
ค่ะก็คงต้องขอให้แบบว่า ลองสนับสนุนกันก่อนนะดูภาพยนตร์ดูหนังทางสตรีมมิ่งก็ได้
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นตามโรงภาพยนตร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะรอดูนะคะผลงานของครูตองนะคะกับภาพยนตร์
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะที่ใกล้ๆนี้ไหมคะ
ก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้จะคิดว่าถ้าไม่ผิดพลาดก็จะเปิดกล้องปีหน้า
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ ก็จะเกิดเปิดกล้องปีหน้าน่าจะมีการเตรียมตัว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็ติดต่อกันมาได้นะคะกับที่นี่นะคะกับ Panna-stunt ค่ะ ทั้งเพจแล้วก็ทาง IG ค่ะ ก่อนลาไปค่ะ อยากจะมีท่าเท่ๆในการลา เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ให้แบบว่ามันเท่ๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลาไปพร้อมกับท่านี้นะคะแต่ตอนนี้นะก็
อ่าแอน
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ ทางไทยรัฐทีวีกดช่อง 32 ค่ะ แล้วทั้งสองคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ ใครอยากมาเป็นสตันท์แบบมีท่าเท่ๆแบบนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูตองจะสอนจอย ก่อนลาไปนะคะ ต้องสวัสดีครูตองขอบคุณครูตองกันนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะนะคะ
แอนไปอึ๊บเออ
เอ้ยค่ะไปหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บ
สองสาม ถึงอึ้งอ่า
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการสุดยอดนักพัฒนา คนออมสินหัวใจเพื่อชุมชน โดยธนาคารออมสินทั่วประเทศครับได้ลงพื้นที่ไปยังชุมชน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนในระดับตำบล ให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างครบวงจร รวมไปถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดชุมชนอีสานออนซอนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งธนาคารออมสินภาค 11 ได้เข้ามาช่วยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
พี่ปุ้มแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อปุ้มเจรนัยราชธาค่ะ เป็นคณะกรรมการตลาดนัดชุมชนอีสานออนซอนค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมีตลาดตรงนี้เกิดขึ้นยังไงครับ
ค่ะ เกิดขึ้นได้จากเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินเข้าไปคุยกับเราซึ่งเป็นเกษตรกรอยู่ในตลาดเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ ครับ
ทางเราก็เลยบอกว่าวันอังคารวันพุธเรายังไม่มีตลาดเจ้าหน้าที่เลยจัดโครงการตลาดนี้ให้เราค่ะ บางชุมชนปลูกผัก บางชุมชนทำเห็ดค่ะ บางชุมชนทำขนม แต่ละชุมชนก็มารวมตัวกันเพื่อขายของสมาชิกเราก็มีตลาดขายมากขึ้น ได้ยอดขายมากขึ้นค่ะ อนาคตอยากต่อยอดก็คืออยากให้มีตลาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีคนมาขายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ออมสินมีโครงการดีๆ เกี่ยวกับการกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำมาให้เราว่าร้านไหนอยากจะเพิ่มกิจการขยายกิจการก็สามารถคุยกับทางธนาคารได้ค่ะ ขอบคุณธนาคารออมสินซึ่งจัดโครงการดีๆ ให้กับชุมชนนะคะ ชุมชนแล้วก็มีรายได้มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการขายมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆจากธนาคารออมสิน จะเป็นโครงการอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด